ปลูกทุเรียน แปลงต้นเล็กครับ แปลง มือใหม่ไม่เคยปลูก ก็จะ นำเสนอให้พี่น้องได้ดูครับว่า จะปรับปรุงอย่างไรจะแก้ไขอย่างไร มันจะโตไหมครับเนี่ย ก็เบื้องต้นก็คือ ดู จาก YouTube ไม่เคยมีความรู้ เรื่องการปลูกทุเรียนเลยครับ อันนี้เป็นกิ่งก้างปลาครับ ทั้งหมด ลงแปลงได้ประมาณ1 เดือน ก็ติดสแลนเรียบร้อย เพราะว่า เห็นพี่น้องบอกว่า ต้องกันแดดให้ทุเรียนเล็ก ราคาต้นทุเรียนผมซื้อมาต้นละ40 บาทครับ ค่านำส่ง ต้นละ25 บาทก็เป็น65เป็นทุเรียนเล็กครับ ข้อสังเกต ราคาเท่ากันต้น ที่เป็นกิ่งกระโดงเนี่ยจะแตก ยอดแล้วนะครับ แตกยอดดีกว่า แต่มีพี่น้องหลายท่านบอกว่าในระยะ ปลายต้นกิ่งข้างเมื่อเขาตั้งหลักได้ตั้งลำได้เขาก็จะแตกพุ่มดีเป็นกิ่งกระโดงเหมือนกัน ดังนั้นก็คอยดูครับพี่น้อง วันนี้ที่ถ่ายให้ดูก็จะนำเสนอต้น อีกต้นหนึ่งพึ่ง ลงเมื่อกี้นะครับ ซื้อมาจาก ภูผาม่าน ตัวนี้150 บาทครับ เอาลงเมื่อกี้นะครับสายๆหน่อย ผมไม่ค่อยมีเวลาตอนเช้า นี่คือทำสแลนเรียบร้อยครับ ทำเสร็จเมื่อกี้เอง ก็ฝากพี่น้องได้ แนะนำ ว่ามันจะรอดไหมครับ ขอบคุณครับ